อื้อหือป้าหน่องเปิดไหปลาร้าแล้ว
ตำป่าเสร็จแล้วจ้า
ของหนูยังเหลือตำแตงอีกหนึ่งนะคะป้า
หนูก็เหลืออีกสามอย่างนะคะ
อย่าสั่งกันเยอะดิ เดี๋ยวไม่เหลือถึงฉัน
ได้ทุกคนอยู่แล้วจ้า ใจเย็นๆนะ
แถวเยอะจังแล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้กินละเนี่ย
ป้านอง เหลือถึงฉันแน่นะ
ใจเย็นๆจ้า ป้าบอกแล้วว่าได้กินทุกคน
ป้าตำแตงค่อยตามไปเสิร์ฟตอนหลังนะ ฉันขอตัวไปกินก่อนไม่ไหวแล้ว
ได้จ้า
เออขอโทษนะคะ ทำไมร้านป้าเขาถึงคนเยอะแบบนี้อะคะ
อ๋อ ก็ปลาร้าร้านป้าเขาอะเป็นปลาร้าที่โคตรอร่อยเลย แล้วไม่ใช่ปลาร้าที่จะได้กินทุกวันนะ เดือนหนึ่งได้กินแค่วันเดียวเท่านั้น
หมายถึงว่าเปิดร้านแค่วันเดียวเหรอคะ
ไม่ใช่ ป้าเขาก็เปิดปกติแหละร้านส้มตำแต่ปลาร้ามีแค่วันเดียว วันนี้เป็นวันเปิดไห เป็นวันที่ปลาร้าที่หมักไว้จะได้ออกมาขาย
มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ เดือนหนึ่งเปิดแค่ครั้งเดียว
จะเรียกว่าวันเดียวดีกว่า นู่น เห็นไหนั่นไหม เต็มไหแบบนั้นอะวันเดียวหมด
ขอบใจจ้า เอ้า ยังเหลืออีกคนนึงเหรอเนี่ย
ปลาร้าหมดหรือยังคะป้า
น่าจะได้อีกจานนึงเอาไหมจ๊ะ
งั้นเอาจานหนึ่งค่ะ
จ้า
ฮัลโหล เออ ไม่รอดเลยดิ ฉันไม่รู้จะทำไงต่อเลยอะแต่ก็ยังดีได้เงินชดเชยมา แล้วแกอะ นอยเลยอะแก อยู่ๆก็ตกงานกระทันหัน เวรกรรมอะไรก็ไม่รู้ เออ แกงั้นแค่นี้ก่อน ฉันกินข้าวก่อนนะ อืมอืม
ป้าปลาร้าหมดยังครับ
หมดเกลี้ยงเลยจ้ะ ไว้รอเดือนหน้านะ
โห ขายวันเดียวนะปลาหมดเกลี้ยงเลยว่ะ เออ ไม่รับแล้วเหรอคะ อืม แล้วถ้าเป็นแบบรายวันยังรับอยู่ไหมคะ อ๋อ งั้นไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ เฮ้ย ทำไงต่อดีวะ ถ้าหางานไม่ได้ฉันอดตายแน่เลย
เมื่อไหร่จะเปิดหาอีกจ้ะป้า
นั่นสิคะป้า หนูอยากกินส้มตำปลาร้าสไตล์แล้ว ไม่อยากกินตำไทยแล้วค่ะ
ฉันเพิ่งเปิดหายเมื่ออาทิตย์ก่อน บอกแล้วว่าเดือนละรอบ อดทนรอหน่อยนะ
โหป้า ฉันจะลงแดงกันอยู่แล้วเนี่ย ไม่มีสูตรลัดหน่อยหรอ ไว้สักหนึ่งอาทิตย์ก็ยังดี
ไม่ได้หรอก ตามสูตรมันต้องเป๊ะ ทั้งวัตถุดิบและเวลา ปลาร้าสูตรเนี้ย สืบทอดมาตั้งแต่รุ่นย่าทวดของป้าเลยนะ สมัยบรรพบุรุษของป้านะทำงานในตระกูลขุนนางอุ้ยมีแต่บ้านผู้ดีมาชิงตัวไปทำให้กิน
ป้าเขาน่าจะเอาไหปลาร้าไว้หลังบ้านนะ ต้องรอให้ป้าเขาหลับก่อน
เฮ้ย จะเอาไหปลาร้าใช่ไหมนะ ช่วยด้วยขโมย หยุดนะ เอาคืนมา บอกให้หยุดไง เอาคืนมา
น่าจะไม่มีใครรู้หรอกมั้ง ไม่กล้าเปลี่ยนไหซะด้วยสิ ไม่รู้ว่าความอร่อยอยู่ที่ไหหรือเปล่า
ไหนวันนี้ป้าหน่องบอกว่าจะเปิดไหไง
นั่นดิ แล้วเมื่อกี้ไปดูก็ไม่อยู่ร้านด้วย ฉันเปรี้ยวปากอ่ะ อยากกินส้มตำปลาร้า
ส้มตำไหมจ๊ะ มีตำไทยตำปูปลาร้าจ้า
ฉันเอาตำปูปลาร้ากลับบ้านหนึ่งที่จ้ะ
ผมเอาด้วยถุงนึงครับ
ได้จ้ะ
หอมใช้ได้นะเนี่ย
ทั้งวันขายได้แค่สองถุงเอง หรือว่าฉันหยิบมาผิดไหเหรอ แต่มันก็มีไหเดียวนี่ กลับก่อนดีกว่า
เอ้า แม่ค้าร้านส้มตำหายไปไหนแล้ววะ
พิมพ์ แกเห็นไหมอ่ะ
เห็นอะไร ว่าแกตามหาใครอ่ะ
ก็แม่ค้าขายส้มตำไง ที่ขับรถพ่วงคันสีฟ้า แกเห็นบ้างไหม
ทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้น ตามหาเขาทำไมอ่ะ แล้วเขาเป็นใครอ่ะ หรือว่าเขาเป็นโจร
โอ้ยไม่ใช่แบบนั้น ฉันจะมาซื้อส้มตำร้านเขา ส้มตำปลาร้าร้านเขาอร่อยมาก
ใช่ ตอนแรกคือเขาขายอยู่ตรงเนี้ย มันอร่อยมากจนฉันอยากจะมาซื้อเพิ่มอ่ะ
อุ้ยมันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
แกตำปลาร้าไหมอ่ะ
ไม่เอาอ่ะฉันกลัวไม่อร่อยเท่าของป้าหน่อง
งั้นฉันไปสั่งนะ
โหวันนี้ขายของได้เยอะมากเลยอะ รู้งี้เตรียมของมาเยอะมากกว่านี้ดีกว่า น้ำปลาร้าก็ฟรีมะละกอก็ไปสอยของเขามาถ้าฉันขายดีแบบนี้นะฉันรวยแน่เลยอะ นี่ขนาดฉันขายปลาร้ายังไม่หมดไหนะ แล้ววันนั้นป้าเขาขายวันเดียวหมดจะได้เงินกี่บาทวะน่ะ
แป้ง มาซื้อร้านนี้กินอีกแล้วเหรอ
อืม ก็เห็นร้านป้าหน่องปิดอีกแล้วอ่ะ
เออ นั่นดิ สรุปป้าหน่องเขาไม่เปิดร้านแล้วเหรอ
ไม่รู้ดิก็ไปทีไรก็ไม่เคยเจอ แล้วร้านนี้อ่ะอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็อร่อยพอๆกับป้าหน่องนั่นแหละ ถ้าไม่เชื่อนะ แกก็ลองซื้อดูสิ
งั้นฉันเอาตำปลาร้าหนึ่งนะ
พอดีเลยจ้ะได้ครกสุดท้ายพอดีแต่รอก่อนนะ ถ้าฉันขายแบบนี้ได้ทุกเดือนนะฉันรวยแน่เลย แต่น้ำปลาร้าหมดแบบนี้ทำไงดีล่ะ เฮ้ย มีข้อความเขียนด้วย ปลาร้าอมตะ เขียนแบบนี้ก็ได้เหรอ แปลกๆ
นี่แม่ค้าทำไมฉันซื้อไปกินรอบเนี้ยไม่อร่อยเหมือนคราวก่อนเลย
จริง แม่ค้ามือไม่นิ่งปะเนี่ย
เออส้มตำมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละจ้า
แต่ฉันว่ารสชาติเหมือนปลาร้าขวดเลยอะ
ฉันก็ว่างั้นแหละ น่าจะไม่ใช่ปลาร้าสูตรเดิม ไปกันเถอะ
อืม
ถ้าเป็นแบบนี้ลูกค้าหายหมดแน่ ป้าเขาหายไปไหนเนี่ย หรือว่าหมักปลาร้าสูตรใหม่อยู่
ไหปลาร้าของป้าหายไป ป้าก็เลยไม่มีกระจิตกระใจจะเปิดร้านต่อ มันมีคนขโมยไปน่ะ
ถึงไม่มีไหป้าก็ทำใหม่ได้นี่เดี๋ยวหนูซื้อไหมาให้
แต่ไหเนี้ยมันสำคัญกับป้ามากนะ มันคือชีวิตและหัวใจของตระกูลป้า ถ้าไม่มีไหเนี้ย ป้าก็จะไม่ทำปลาร้าอีกต่อไป
ถ้าป้าไม่ทำปลาร้าต่อ แล้วเราจะเอาปลาร้าที่ไหนมาขายวะเนี่ย ป้าหน่องคะ หนูเห็นไหอันเนี้ยตกอยู่ที่ทิ้งขยะท้ายหมู่บ้านนะคะ
โอ้ยนี่ไหของป้าจริงด้วยนึกว่าจะไม่ได้คืนซะแล้ว
ค่ะ ทีเนี้ยป้าก็กลับไปขายส้มตำได้แล้วสินะคะ
เดี๋ยวป้าจะรีบไปทำปลาร้าเลยแล้วก็จะมาประกาศว่าไหเปิดวันไหน
ได้เลยค่ะ หนูจะรอนะคะ เดี๋ยวหนูไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเอาขึ้นมานะ เดี๋ยวก่อน หนูชื่ออะไรนะ
ชื่อพึ่งค่ะ
อ๋อจ้ะขอบใจนะพึ่ง
ค่ะ
แกนี่เองนางหัวขโมย เอาไหเมื่อคืนคงคิดจะกลับมาขโมยอีกแล้วสิ
เอ้า ช่วงนี้ไม่ขายส้มตำแล้วเหรอ
ช่วงนี้พักก่อนน่ะ เดี๋ยวรอประกาศอีกทีนะว่าจะขายตอนไหน หมายถึงว่ากลับมาขายเมื่อไหร่อ่ะเดี๋ยวฉันจะประกาศบอก
โอเคจ้ะ งั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ
เมื่อไหร่เย้ป้านั่นจะประกาศเปิดไหสักทีนะ
เออแป้ง แกรู้ยังว่าป้าหน่องอ่ะเขาประกาศวันเปิดไหแล้วนะ
จริงเหรอ
จริง เห็นบอกว่าวันศุกร์นี้นะ เราต้องรีบไปเลย เราจะได้คิวแรกๆ
อืม โอเค
ได้เวลาออกล่าแล้วสิเรา
มันน่าจะได้ยินที่ฉันประกาศเปิดไห มันต้องกลับมาขโมยอีกแน่ๆ โอ๊ย ทำไมมันไม่มาสักทีวะ
พี่คะ รอบนี้กลิ่นแรงจัดเลยนะคะเนี่ย
อ๋อ สูตรใหม่นะจ๊ะ เข้มข้นขึ้นด้วยนะ
ทุกคนอย่ามากินส้มตำร้านนี้นะ
นี่ เอาอะไรมาปาใส่ร้านฉันเนี่ย
จะอะไรล่ะก็ปลาร้าร้านแกไงเอาของสกปรกมาให้ฉันกินเหรอ
บางนาแกพูดอะไรเนี่ย
ก็ส้มตำร้านนี้มันสกปรกเพราะแกไม่ได้กลิ่นปลาร้าเน่ากันหรอ
ก็ปลาร้ามันใหม่มันก็ต้องมีกลิ่นแรงอยู่แล้วนี่
ฉันกินไปแล้วอ่ะเป็นส้มตำที่รสชาติอุบาทที่สุดตั้งแต่ฉันเคยกินมาเลย
ส่วนฉันน่ะดีนะที่ยังไม่ได้กินไป มีเศษเนื้ออะไรก็ไม่รู้ฉันเคลียร์ๆดูเหมือนเนื้อเน่าเลยอ่ะ
ทำของแบบนี้ให้ลูกค้ากินได้ยังไงอ่ะ
ไม่จริงอ่ะปลาร้าฉันมันจะเป็นแบบนั้นได้ยังไง นี่มันสูตรย่าทวดฉันเลยนะตกทอดมาจากบรรพบุรุษเมื่อก่อนอะทำให้ขุนนางกินเลย
แหม มาขโมยของฉันไปยังไม่พอมาก๊อป story ฉันอีกนะ ทุกคนไอ้คนนี้แหละที่มันขโมยน้ำปลาร้าฉัน
ไม่จริงอ่ะฉันจะขโมยน้ำปลาร้าของป้าทำไม
น้อยทำเป็นเอาไหมาคืนแกคิดว่าจะปิดบังฉันได้เหรอที่เอาไหของฉันมาน่ะ
ที่ป้าบอกว่าโดนขโมยมันคือไหนี้เหรอ
ใช่มันเนี่ยแหละที่เป็นคนขโมย พอฉันบอกว่าฉันจะไม่ทำต่อจู่ๆก็เอาไหมาคืนแล้วบอกว่ามาเจอที่ข้างขยะที่แท้มันนั่นแหละเป็นคนเอาไป
อ๋อถึงว่าตอนนั้นทำอร่อยที่แท้ก็ขโมยของป้าไปนี่เอง
รอบนี้ก็ขโมยอีกเหรอแต่ทำไมรอบนี้กินไม่ได้อ่ะ
ฉันนี่แหละเป็นคนทำเพราะรู้ว่ามันจะกลับมาขโมยอีก ใครที่กินเข้าไปแล้วอ่ะฉันต้องขอโทษด้วยนะที่ต้องทำแบบนี้เพราะจะได้จับขโมยได้
นี่อย่ามากล่าวหาฉันนะ กับอีกแค่รสชาติอ่ะมันพิสูจน์ไม่ได้หรอกนะว่าฉันเป็นขโมยอ่ะ
แกก็ลองดูใต้ไหสิฉันเขียนเอาไว้ถ้ามันเป็นของแกจริงแกก็ต้องทายให้ถูกว่าเขียนว่าอะไร
เฮ้ย มีข้อความเขียนด้วย ปลาร้าอมตะ เขียนแบบนี้ก็ได้เหรอ มันเขียนว่าน้ำปลาร้าอมตะไงจ๊ะ
แกรู้ได้ยังไงเคยเห็นใช่ไหม
เขาบอกแล้วว่ามันเป็นของฉันมากล่าวหาฉันแบบเนี้ยฉันจะแจ้งความให้หมดเลย
ไหนขอดูหน่อย
อืม มันเขียนว่าน้ำปลาร้าอมตะใช่ไหมล่ะ
มันเขียนว่าป้าหน่องคนสวยจ้ะ
อ้าวทำไมเขียนแบบนั้นล่ะนั่นมันชื่อฉันนี่
นี่เธอขโมยมาจริงๆสินะ
ก็ฉันไม่ได้มีไหใบเดียวนี่จ๊ะ
ป้าไหนบอกว่ามีหลายไหไงทำไมไม่ทำเยอะๆล่ะคะ
มันก็ต้องสลับกันใช้นะจ้าใช้แค่ใบเดียวเดี๋ยวมันจะเสื่อมเอา
นี่แกยังหน้าด้านมาชวนฉันไปกินส้มตำร้านแกอีกเหรอ
แต่ว่าตอนนี้ฉันคิดสูตรเองแล้วนะไม่ได้ขโมยใคร อุดหนุนร้านฉันเถอะนะ
ฉันไม่สนับสนุนคนขี้ขโมยอ่ะ ไปขายที่อื่นไป
ป้าน่าจะไปแจ้งความนะครับ
ป้าไม่อยากตัดอนาคตเขาที่เขาทำไปอ่ะคงเพราะไม่มีทางเลือกปล่อยให้เขาได้รับผลกรรมนั่นแหละ
แม่พาจริงๆนะป้าหน่องคนสวยเนี่ย